แค่หยดน้ำตาของพระรูปหนึ่ง ทำไมถึงทำให้ตำรวจทั้งโรงพักนิ่งเงียบ เรื่องราวทั้งหมดไม่มีใครกล้าพูด แต่ทุกคนในหมู่บ้านจดจำวันนั้นไม่มีวันลืม ความลับอะไรซ่อนอยู่หลังความเงียบของพระ และทำไมน้ำตาจึงกลายเป็นเสียงที่เปลี่ยนทุกอย่าง คลิกดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าความศรัทธาเปราะบางแค่ไหน แดดยามเช้าส่องลงมาอ่อนๆ สายลมบางเบาพัดผ่านลานวัดที่เงียบสงบ เสียงนกบนกิ่งไม้ขับขานคล้ายกล่อมโลกให้หลับไหล ในลานหน้ากุฏิ พระมหาคำดีนั่งสงบนิ่ง ดวงตาหลับพริ้มราวกับไม่รับรู้สิ่งใดรอบตัว แต่ในอากาศมีความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่างลอยปะปน ราวกับเงาของบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามา ชาวบ้านเริ่มทยอยกันมานั่งฟังธรรม แต่สีหน้าหลายคนเคร่งเครียด บางคนกระซิบบางคนหันมองไปทางถนนหน้าวัด ไม่นาน เสียงรถยนต์คันใหญ่ดังใกล้เข้ามา ชาวบ้านหลายคนลุกขึ้น มองไปยังต้นเสียง และก็เห็นรถตำรวจสองคันแล่นเข้ามาช้าๆ ในวัด เงียบ พระรูปอื่นหยุดกิจของตน ยืนนิ่งเฝ้ามองเหตุการณ์ด้วยความสับสน ตำรวจสี่นายก้าวลงจากรถ ชุดยูนิฟอร์มสะอาดสะอ้าน แต่สายตาไร้แววอบอุ่น พวกเขาเดินตรงไปยังพระมหาคำดี โดยไม่กล่าวคำใด ท่านยังนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ลุกไม่หลบไม่แสดงอารมณ์ แต่เมื่อสายตาของท่านสบตากับตำรวจผู้หนึ่ง หยดน้ำตาก็ร่วงลงเงียบๆบนผ้าเหลืองที่ห่มกาย ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเอกสารใดให้เห็น มีเพียงคำสั่งสั้นๆจากหัวหน้าชุด ขอให้ท่านไปกับเราหน่อยครับ เสียงชาวบ้านเริ่มดังขึ้น บางคนร้องถามว่า ท่านทำอะไรผิดเหรอ จะพาท่านไปไหน แต่ไม่มีใครตอบ พระมหาคำดีลุกขึ้น เดินตามตำรวจไปช้าๆ แต่ทุกก้าวของท่าน เหมือนทิ่มแทงใจของคนดู ใบหน้าท่านไม่แสดงอารมณ์ แต่หยดน้ำตายังคงไหล เงียบ ช้า ต่อเนื่อง บางคนในฝูงชนเริ่มร้องไห้ เด็กคนหนึ่งถามแม่ว่า ทำไมพระร้องไห้ล่ะ แม่ไม่ตอบ เพียงกอดลูกแน่นขึ้น เมื่อท่านขึ้นรถ ประตูก็ปิดลง ไม่มีเสียง ไม่มีคำลา มีเพียงความว่างเปล่าในใจทุกคน เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้ง และรถก็ค่อยๆเคลื่อนออกจากวัด ทิ้งไว้เพียงฝุ่นที่ลอยฟุ้งในอากาศ และความเงียบที่อึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ชาวบ้านบางคนยังยืนอยู่ที่เดิม บางคนทรุดลงกับพื้น มีเพียงสายตาที่จับจ้องไปยังเส้นทางที่รถวิ่งออกไป ไม่มีใครพูดว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีคำตอบจากตำรวจ และพระมหาคำดีก็ไม่ได้พูดอะไรเลย แต่หยดน้ำตาของท่าน ได้เล่าความจริงบางอย่าง ที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา แม้รถตำรวจจะลับสายตาไปแล้ว แต่ใจของชาวบ้านก็ยังคงถูกผูกไว้ที่วัด ราวกับยังมีบางสิ่งหลงเหลืออยู่ บางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ หญิงชราคนหนึ่งชื่อ ยายแสง ยืนอยู่ริมต้นโพ มือจับพวงมาลัยดอกดาวเรืองแน่น ดวงตาของเธอไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ พระดีๆแบบนั้นเขาจะเอาไปทำไม เธอพูดกับใครก็ไม่รู้ หรืออาจพูดกับตัวเอง ไม่มีใครตอบเธอ ไม่มีใครรู้คำตอบนั้น ภายในกุฏิของพระมหาคำดี กลิ่นน้ำมันอบไม้ยังคงอวนในอากาศ หนังสือธรรมะถูกวางอย่างเป็นระเบียบ พัดยศเก่าๆวางอยู่มุมห้อง เตือนใจผู้มาเยือนถึงความศรัทธาในอดีต พระลูกวัดชื่อ พระนิคม นั่งนิ่งตรงหน้าประตู เขาเป็นผู้ที่สนิทกับพระมหาคำดีมากที่สุด และเป็นคนเดียวที่เคยเห็นท่านร้องไห้มาก่อน แต่ครั้งนั้น เป็นพระลูกศิษย์คนหนึ่งจากไปอย่างกระทันหัน คราวนี้ มันต่างออกไป เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุ พระนิคมเคยได้ยินเสียงสนทนาเบาๆ จากในกุฏิของพระมหาคำดี เสียงอีกคนหนึ่งพูดเบามาก แต่เฉียบคม ท่านรู้มากเกินไปแล้ว คือคำเดียวที่พระนิคมจับใจความได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน พระนิคมเดินไปที่มุมหนึ่งของกุฏิ เปิดลิ้นชักเก่าๆใต้โต๊ะเขียนหนังสือ เขารู้ว่าพระมหาคำดีชอบบันทึกสิ่งต่างๆลงสมุด และเขาหวังว่าจะมีอะไรที่เหลือไว้ ในลิ้นชัก มีสมุดปกแข็งเล่มหนึ่ง ชื่อหน้าปกว่าธรรมะกับความลับของคน พระนิคมหายใจลึก เปิดไปหน้าสุดท้ายที่เขียนไว้ หากสิ่งที่ข้ารู้จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน ข้าขอเลือกเงียบ แต่หากวันหนึ่งความเงียบนี้จะนำไปสู่การปรักปรำ ก็ขอให้ความจริงปรากฏเอง แม้จะต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีหรือแม้แต่ชีวิตในผ้าเหลือง พระนิคมมือสั่น คำเหล่านี้ไม่ใช่แค่การเขียนเล่น แต่มันคือปริศนา หรือพระมหาคำดี รู้อะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่ควรรู้ ในหมู่บ้าน เสียงซุบซิบเริ่มหนาหูขึ้น ข่าวลือแพร่ไปทั่ว บางคนบอกว่าท่านเกี่ยวข้องกับการเงินของวัด บางคนกล่าวหาว่าท่านมีความลับกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง แต่ไม่มีใครมีหลักฐาน มีเพียงข่าวลือและความสับสน ยายแสง เดินไปที่ตลาดในวันถัดมา เธอเห็นตำรวจนอกเครื่องแบบเดินคุยกับพ่อค้า สีหน้าพวกเขาตึงเครียด สายตาเหลียวมองไปรอบๆราวกับระแวดระวัง มีอะไรที่ท่านไม่อยากให้ชาวบ้านรู้แน่ๆยายแสงคิดในใจ เธอไม่เคยเชื่อว่าพระมหาคำดีทำผิด ในคืนนั้น พระนิคมรวบรวมความกล้า เดินออกจากวัด พร้อมกับสมุดเล่มนั้นในมือ เขาไปหาผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อลุงทวิน อดีตนักข่าวท้องถิ่นที่เคยสืบข่าวการเมืองในกรุงเทพ ผมต้องการให้ความจริงออกมา พระนิคมพูดเสียงสั่น ลุงทวินรับสมุดมาด้วยความเงียบ พลิกเปิดดูทีละหน้า ยิ่งอ่าน หน้าของเขายิ่งเครียด สมุดเล่มนั้น ไม่ได้มีแค่คำสอนธรรมะ แต่มันมีชื่อ มีวันที่ และมีเหตุการณ์ที่ไม่ควรอยู่ในมือพระรูปใด ชื่อของข้าราชการ ชื่อของผู้บริจาค จำนวนเงิน รายการทรัพย์สินของวัดที่หายไป มันคือบัญชีเงา และพระมหาคำดี อาจกำลังกลายเป็นพยานที่ไม่พึงประสงค์ นี่คือเหตุผลที่เขาถูกพาตัวไป ลุงทวินพูดเบาๆ และนี่คือสิ่งที่ตำรวจไม่อยากให้ใครรู้ ขณะเดียวกัน ในห้องสืบสวนของสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง พระมหาคำดีนั่งอยู่เงียบๆ มีตำรวจสามคนอยู่ตรงข้าม ท่านเขียนสิ่งเหล่านี้ทำไม ชายคนหนึ่งถามเสียงเข้ม พระมหาคำดีไม่ตอบ เขาเพียงหลับตา น้ำตาไหลอีกรอบหนึ่ง เงียบ เหมือนวันนั้นที่วัด ตำรวจพูดซ้ำ ท่านจะไม่พูดอะไรเลยใช่ไหม ท่านเปิดตาช้าๆ จ้องลึกเข้าไปในตาคู่ตรงข้าม ข้าเพียงเขียนในสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หากความจริงคือความผิด ข้าก็ยินดีรับมันไว้ทั้งหมด คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลง แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่เคยตึงเครียด ก็เริ่มลังเล ไม่มีใครรู้ว่า คำพูดเหล่านี้ จะนำไปสู่อะไรในวันข้างหน้า แต่พระรูปหนึ่ง ผู้ไม่พูด ผู้มีแต่น้ำตา อาจกำลังเปลี่ยนบางสิ่งในหมู่บ้านนี้ไปตลอดกาล หลังจากคำพูดสุดท้ายของพระมหาคำดี บรรยากาศในห้องสอบสวนก็เปลี่ยนไป เงียบ หนักอึ้ง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความรู้สึกผิดบางอย่าง ที่เริ่มซึมเข้าจิตใจของชายในเครื่องแบบ ร้อยเวรที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ชื่อพันตำรวจตรีเกรียงศักดิ์ เขาเฝ้าดูพระมหาคำดีด้วยแววตานิ่ง แต่ลึกลงไป หัวใจของเขากำลังสั่น ก่อนหน้านี้ เขาคิดว่าคดีนี้เป็นเพียงภารกิจทางการเมือง มีคำสั่งจากเบื้องบนให้จัดการพระรูปนี้ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีความจำเป็นต้องรู้เหตุผล แต่เมื่อเขาได้เห็นหยดน้ำตา ได้ยินคำพูดเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความสงบ บางสิ่งในใจของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ท่านรู้ไหมว่าสมุดเล่มนั้นตอนนี้หายไปแล้ว ตำรวจอีกคนถามขึ้น พระมหาคำดีไม่ตอบ เพียงพยักหน้าช้าๆแล้วท่านจะไม่บอกหรือว่าอยู่ที่ไหน ท่านยังเงียบ แล้วเอ่ยว่า เมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะปรากฏเอง ในเวลาเดียวกัน พระนิคมและลุงทวิน ยังคงนั่งเฝ้าสมุดเล่มนั้นอยู่ในบ้านเก่าที่อยู่ห่างจากวัดสามกิโลเมตร เราจะทำยังไงกับมันดี พระนิคมถามเสียงเบา ลุงทวินยกแก้วน้ำขึ้นจิบ และวางลงช้าๆถ้าเราปล่อยให้ความจริงหายไป ก็เหมือนเรายอมรับความไม่ยุติธรรม พระนิคมพยักหน้า แต่ในใจยังสั่น เขาไม่ใช่นักต่อสู้ ไม่ใช่คนกล้า เขาแค่พระลูกวัด ที่อยากรักษาความดีของอาจารย์ตน ลุงทวินลุกขึ้น หยิบกล้องวิดีโอโบราณขึ้นมาจากตู้ เราจะบันทึกทุกอย่างไว้ เผื่อวันหนึ่ง ไม่มีใครกล้าพูดความจริง แต่เราจะมีหลักฐาน ในค่ำคืนนั้น พวกเขานั่งเปิดสมุดทีละหน้า พูดชื่อ ตัวเลข เล่าเหตุการณ์ เชื่อมโยงความเคลื่อนไหวทางการเงิน กับการหายไปของที่ดินวัด กับชื่อข้าราชการ กับการบริจาคที่ไม่ถึงมือชุมชน มันคือเรื่องที่หลายคนรู้ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ย ในวันถัดมา ข่าวลือเริ่มแพร่ บางคนบอกว่าพระมหาคำดีถูกจับเพราะมีหลักฐานสำคัญ บางคนเริ่มตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ที่กลัวความจริง เจ้าคณะจังหวัดได้ยินข่าว เดินทางมาที่วัดทันที พบกับพระนิคม สีหน้าเครียด โยมตำรวจบอกว่าท่านมหามีของสำคัญ มันอยู่ที่นี่หรือเปล่า พระนิคมมองท่าน ไม่พูดอะไร เจ้าคณะถอนหายใจ ถ้ามีอะไร ฝากไว้กับท่านก็ดี อย่าให้ไปอยู่ในมือคนที่ไม่ควรได้มันไป ประโยคนั้นทำให้พระนิคมตระหนักว่า แม้แต่ในหมู่สงฆ์ก็มีคนที่เห็นและเข้าใจ ขณะเดียวกัน พันตำรวจตรีเกรียงศักดิ์เริ่มกลับมาทบทวนคำสั่งที่เขาได้รับ เขาเปิดแฟ้มสืบสวนขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไม่มีแม้แต่ข้อกล่าวหาชัดเจน ไม่มีหลักฐาน ไม่มีคำให้การ เขาเริ่มรู้สึกว่า ตนเองอาจเป็นเพียงเครื่องมือ คืนนั้นเขานอนไม่หลับ เสียงของพระมหาคำดีดังในหัวตลอดเวลา หากความจริงคือความผิด ข้าก็ยินดีรับมันไว้ทั้งหมด รุ่งเช้า เขาขับรถมาที่วัด พบพระนิคมที่กุฏิ ผมอยากรู้ว่า ท่านมหาเขียนอะไรไว้ในสมุดนั้น พระนิคมลังเล แล้วตอบว่า เขาเขียนความจริง เขาไม่ได้กล่าวหา ไม่ได้โจมตี เขาแค่บันทึกสิ่งที่ควรบอกชาวบ้าน พันตำรวจตรีพยักหน้า แล้วยื่นกระดาษใบหนึ่งให้ นี่คือคำสั่งจากศาล อนุญาตให้ควบคุมตัวได้แค่สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้น หากไม่มีหลักฐาน เราต้องปล่อยท่านกลับ พระนิคมมองเอกสาร รู้สึกเหมือนมีแสงแห่งความหวังเล็กๆวันนั้นเอง คลิปเสียงจากลุงทวิน ก็ถูกปล่อยลงโซเชียล เขาไม่ได้เปิดเผยหน้าตา ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร แต่สิ่งที่พูด ตรงกับสิ่งที่บันทึกในสมุดทุกประการ เสียงของลุงทวินแหบพร่า แต่หนักแน่น เราไม่ใช่ศัตรูของใคร แต่เรากลัวว่า ความเงียบจะฆ่าความยุติธรรมให้ตายไปกับคนดี ชั่วข้ามคืน ชาวบ้านหลายคนเริ่มรวมตัวกันที่หน้าสถานีตำรวจ ไม่ใช่เพื่อต่อต้าน แต่เพื่อตั้งคำถาม เรียกร้องให้ปล่อยพระกลับวัด พันตำรวจตรีเกรียงศักดิ์ มองฝูงชนผ่านหน้าต่าง แล้วถอนหายใจ ก่อนหยิบโทรศัพท์ โทรไปยังหัวหน้าสถานี ถ้าเราไม่ปล่อย เรากำลังขวางความจริง เสียงอีกฝ่ายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนตอบสั้นๆทำในสิ่งที่ควรทำ เวลาบ่ายสองของวันนั้น ประตูห้องสอบสวนเปิดออก พระมหาคำดีเดินออกมาช้าๆเงยหน้าขึ้น เห็นแสงแดด เห็นชาวบ้านที่ยืนรอ และได้ยินเสียงเด็กตะโกนว่า ท่านกลับมาแล้ว ไม่มีใครพูดถึงน้ำตาของท่านในวันนั้น แต่ทุกคนรู้ว่า สิ่งที่ไหลออกมา ไม่ใช่แค่ความเศร้า มันคือความกล้าหาญของคนที่เลือกเงียบ เพราะรู้ว่าความจริงจะดังขึ้นเอง เมื่อถึงเวลา หลังจากพระมหาคำดีถูกปล่อยตัว ทุกสายตาในหมู่บ้านยังจับจ้องมาที่ท่าน แต่ไม่ใช่ด้วยความสงสัย เป็นความเคารพ ความศรัทธา และคำถามมากมายที่ไม่มีใครกล้าถามออกมา ท่านเดินกลับเข้าสู่ประตูวัด ด้วยฝีเท้าช้า แต่มั่นคง เหมือนกำลังกลับสู่ที่ของตน โดยไม่มีคำแก้ตัว ไม่มีถ้อยคำอธิบาย มีเพียงความเงียบที่เปี่ยมด้วยความหมาย พระลูกวัดหลายรูป รีบเข้ามากราบ บางรูปน้ำตาคลอ บางรูปยิ้มอย่างโล่งใจ พระนิคมยืนรออยู่หน้าอุโบสถ เมื่อสายตาท่านมหาคำดีสบกับเขา ต่างคนต่างนิ่ง ไม่มีคำพูด แต่ความเข้าใจทั้งหมดซ่อนอยู่ในแววตา ท่านมหาเดินเข้าไปยังกุฏิเดิม ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม กลิ่นธูปจางๆในอากาศ ผ้าพระประธานบนฝาผนัง ผ้าห่มพับไว้อย่างเรียบร้อย ท่านนั่งลง มือวางบนตัก และหลับตาช้าๆ ในใจของท่าน ไม่มีความโกรธ ไม่มีความแค้น มีเพียงความว่างเปล่า ที่ได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการทดสอบศรัทธา ค่ำวันนั้น พระนิคมเข้ามากราบท่านที่กุฏิ และวางสมุดบันทึกลงต่อหน้า เป็นเล่มเดิม ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นชนวนของความเงียบที่อึดอัด ผมเก็บไว้ให้ท่านครับ แต่บางอย่างถูกเปิดเผยแล้ว พระมหาคำดีลืมตา มองสมุด และไม่พูดอะไร มีคนพูดถึงชื่อที่อยู่ในนี้ แต่ไม่มีใครกล้ากล่าวโทษท่าน ทุกคนบอกว่า ท่านเพียงแค่เล่าเรื่องจริง ในแบบของผู้ไม่พูดอะไรเลย ท่านพยักหน้าเบาๆ ความจริงที่พูดด้วยปาก มักถูกปฏิเสธ แต่ความจริงที่พูดด้วยความสงบ จะค่อยๆซึมเข้าใจผู้คนเอง คืนนั้น พระนิคมนั่งอยู่หน้ากุฏิ มองฟ้า คิดถึงอนาคตของวัด ของชุมชน ของความศรัทธา แสงดาวสว่างเต็มท้องฟ้า เหมือนฟ้าเองก็เงี่ยหูฟังเรื่องราวนี้ ขณะเดียวกัน ในอาคารหลังหนึ่งในอำเภอ ลุงทวินนั่งอยู่ในห้องมืด หน้าโน้ตบุ๊ก กำลังอัปโหลดไฟล์วิดีโออีกชุดลง ยูทูบ เขาไม่ได้เปิดเผยชื่อ ไม่ได้ใส่รายละเอียดมากนัก มีเพียงข้อความเดียวที่ติดใต้คลิปว่า พลังของความเงียบที่ดังยิ่งกว่าคำตะโกน วิดีโอถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็ว มีทั้งคนที่เชื่อ คนที่สงสัย คนที่ต่อต้าน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือ ชื่อของพระมหาคำดี ถูกพูดถึงมากกว่าครั้งไหนๆ ในเมืองหลวง นักข่าวสายศาสนาเริ่มสนใจ บางคนเดินทางมาที่วัด ขอสัมภาษณ์ ขอถ่ายภาพ แต่ท่านมหาปฏิเสธทุกคน เพียงกล่าวสั้นๆ ว่า ข้าไม่ใช่พระที่จะสอนใคร ข้าเพียงเรียนรู้ความจริงจากความเงียบ แม้คำพูดจะน้อย แต่กลับสะเทือนใจผู้ฟังมากยิ่ง ต่อมาไม่นาน มีจดหมายลับฉบับหนึ่งส่งถึงเจ้าคณะจังหวัด เป็นเอกสารตรวจสอบการเงินของวัด ที่หายไปเมื่อสามปีก่อน ตอนนั้นไม่มีใครพูดอะไร เพราะมีผู้ใหญ่ระดับสูงสั่งปิดเรื่อง แต่ตอนนี้ สังคมเริ่มเรียกร้องให้ตรวจสอบ เจ้าคณะอ่านจดหมายแล้วถอนหายใจ เขารู้ดีว่า นี่คือผลของความเงียบที่พูดด้วยการกระทำ วันถัดมา ท่านนิมนต์พระมหาคำดีเข้าพบ ในศาลาการประเรียน ท่านนั่งลงหน้าโต๊ะไม้เก่า แล้วกล่าวว่า ข้าอยากให้ท่านช่วยดูแลโครงการฟื้นฟูศรัทธาในเขตนี้ ไม่ใช่ด้วยอำนาจ แต่ด้วยความจริงที่ท่านแบกรับมา พระมหาคำดีไม่ตอบทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาพยักหน้าเบาๆ การเดินทางครั้งใหม่ จึงเริ่มขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อเปิดโปง ไม่ใช่เพื่อล้างผิด แต่เพื่อฟื้นศรัทธา ที่เคยถูกสั่นคลอนด้วยความเงียบ และกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนโลกได้ ในวันสุดสัปดาห์ ชาวบ้านกลับมาที่วัดมากขึ้น เสียงสวดมนต์กลับมาดังก้อง เด็กๆนั่งฟังธรรม ผู้เฒ่าผู้แก่ยิ้มให้กัน บนลานวัด มีป้ายไม้เขียนไว้ด้วยลายมือ ความเงียบของท่าน คือเสียงที่ทำให้เราตื่นจากความไม่รู้ และผู้ที่ยืนอยู่ใต้ป้ายนั้น ไม่ใช่คนมีอำนาจ ไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ แต่เป็นพระรูปหนึ่ง ที่เคยถูกพาไปโดยตำรวจ โดยไม่มีคำอธิบายใด และท่านก็กลับมา โดยไม่พูดอะไร แต่น้ำตาของท่าน ได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ฤดูฝนมาเยือนหมู่บ้านอีกครั้ง ละอองฝนเบาๆตกลงบนหลังคาวัด ใบไม้ไหวตามแรงลม กลิ่นดินชื้นอบอวลไปทั่วบริเวณ พระมหาคำดีนั่งอยู่ใต้ต้นโพ ที่เดิม สถานที่ที่ท่านเคยนั่ง ในวันที่ตำรวจมา ชาวบ้านบางคนเดินผ่าน ต่างยกมือไหว้ บางคนหยุดถามไถ่ ท่านเพียงยิ้ม ตอบเพียงสั้นๆ และนั่งเงียบ ไม่มีใครกล่าวถึงเรื่องวันนั้นอีก แต่ทุกคนจำมันได้ดี แม้ความจริงบางส่วนจะยังไม่ปรากฏชัด แม้บางคำถามจะยังไม่มีคำตอบ แต่ศรัทธา ความเคารพ และความรัก กลับแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม วันหนึ่ง พระนิคมนำพานดอกไม้มากราบ แล้วกล่าวว่า ในวันที่ทุกคนไม่เข้าใจ ท่านเลือกเงียบ แต่ตอนนี้ ความเงียบของท่าน กลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนใจคนทั้งหมู่บ้าน พระมหาคำดียิ้ม สายตาทอดมองไปไกล เสียงฝนเริ่มซา แสงอาทิตย์สาดลงผ่านยอดไม้ บางเรื่องไม่ต้องพูด บางความจริงไม่ต้องตะโกน หากเรามั่นคงในสิ่งที่ถูก วันหนึ่งทุกอย่างจะเผยออกเอง คำพูดสุดท้ายของท่าน เบาเหมือนเสียงลม แต่ลึกซึ้งเกินกว่าจะลืม และในเช้าวันใหม่ ระฆังวัดดังขึ้น ช้าช้า ต่อเนื่อง สะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้าน เป็นสัญญาณว่า ความสงบ กลับคืนมาแล้ว ไม่ใช่เพราะความเงียบ แต่เพราะความกล้าหาญ ที่เลือกจะเงียบ ในวันที่ทุกคนเอาแต่ส่งเสียง